สวัสดีครับ อาจารย์ Tadej Boonsiriyotin นะครับ วันนี้ก็จะมาเจอกับกิจกรรมที่สองนะครับ แปลงองศาเซลเซียสเป็น องศาฟาเรนไฮต์ เรามาดูโจทย์กันก่อนเลยนะครับ โจทย์เนี่ยเขา ต้องการต้องการให้แปลงองศาเซลเซียสนะครับ เป็นองศาฟาเรนไฮต์แบบนี้ โดยที่ไม่มีปุ่ม button นะครับ โดยที่ไม่มีปุ่ม button เขาใช้วิธีการพิมพ์ปั๊บ ในช่องนี้นะครับ พอพิมพ์ปั๊บเนี่ย ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ทันทีนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทันที โดยที่ไม่มี button เข้ามาเกี่ยวนะครับ โดยที่เขาให้สูตรมาเรียบร้อยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องหาคิดอะไรเลย หลังจากนั้นนะครับ อาจารย์ก็ได้ไป adapt โจทย์เล็กน้อยนะครับ ก็คือ จะใส่ค่า องศาเซลเซียสนะครับ ที่คำนวณได้ไม่เกินติดลบ สองร้อยเจ็ดสิบสาม องศานะครับ เพิ่มเข้าไปอีกนิดหนึ่ง อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีการทำเนี่ย ด้วยความที่เป็นโจทย์เก่านะครับ ก็ขอลบก่อนเลย เป็นโจทย์ตัวเก่านะครับ หลังจากนั้นเราทำอะไรต่อ เราต้องมาคำนวณดูนะครับว่า input input ของเราในหน้าที่นี้เนี่ย เรา ป้อนข้อมูลลงไปในแท็กตัวนี้นะครับ ซึ่งแท็กตัวนี้เนี่ย เขาไม่มี text box นะครับ เขาไม่มี text box แล้วเราจะทำอย่างไรกับมันได้นะครับ ก็ เราต้องเลือก Event นะครับ Event ที่อาจารย์จะเลือกใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น Event key key up กับ key down นะครับ key up กับ key down สองตัวนะครับ ถามว่า key down คืออะไร key down ก็คือการกดปุ่มจังหวะที่กดปุ่มคีย์บอร์ดลงไปนะครับ key up ล่ะคืออะไร ก็คือจังหวะที่ปล่อย ปล่อยปุ่มคีย์บอร์ดขึ้นมานะครับ ถามว่าทำไมเราถึงไม่เอา key down ครับ อ่า เออ ณ ที่นี้เนี่ยอาจารย์ต้องการเลือก key up นะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่ต้องการ key down key down เนี่ยเราอาจจะกดปุ่มค้างไว้ได้ถูกไหมฮะ เวลาเรากดคีย์บอร์ดเนี่ย กดค้างไว้ได้ แต่ว่าถ้าเป็น key up เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ปล่อยปุ่มคีย์บอร์ดขึ้นมานะครับ มันก็จะ ทำงานเพียงหนึ่งเดียวเพียงครั้งเดียวนะครับ แล้วเราจะเอาเหตุการณ์ตรงนั้นนะครับ มาทำการ เขียนโปรแกรม อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่ง หน้าดีไซน์เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นการคิดชื่อ Object ครับ เรามาดูองค์ประกอบก่อน องค์ประกอบที่เราต้องการที่มีณตอนนี้นะครับ ก็คือ อมีอะไรบ้าง มีฟอร์มนะครับ มีฟอร์ม มีฟอร์ม อ่ะก็จะเป็น เอฟ อาร์ เอ็ม อ่ะ ตรงนี้อาจารย์ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ มี ตรงนี้เป็นกลุ่มอะไรครับ เอาเป็นกลุ่มก่อนเลยกัน เป็นกลุ่ม temp นะครับ ก็คือ ที อี เอ็ม เราต้องประดิษฐ์คำก่อนนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นองศา ฟาเรนไฮต์นะครับ อ๋อไม่ใช่เซลเซียสครับ เซลเซียส ไอ ชื่อย่อก็จะเป็นเซลเซียสครับ แล้วก็ต่อไป ตรงนี้ก็จะเป็นแท็กของ เซลเซียสนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟาเรนไฮต์ ก็ฟาเรน ฟาเรน H H อะไร H E I T องศาฟาเรนไฮต์นะครับ ก็ฟาเรนไฮต์โอเค ตามนี้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาประดิษฐ์ประดอยคำนะครับ ก็เริ่มต้นเลยครับ เป็นฟอร์มนะครับ รอบนี้ กลุ่มก็จะเป็นกลุ่มของอุณหภูมินะครับ ก็ตั้งไปเลย กลุ่ม temp นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น label ถูกไหมครับ label ก็เป็น แอล บี แอล เป็นกลุ่ม temp นะครับ แล้วก็เป็นองศา เซลเซียส หลังจากนั้นก็จะเป็นแท็กครับ อ่า เป็นแท็กของเซลเซียส หลังจากนั้นก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็เป็น แอล บี แอล ก็จะเป็นกลุ่ม temp นะครับ เป็นของฟาเรนไฮต์ F I H นะครับ แล้วหลังจากนั้นมีตัวนี้ตัวนะครับ แอบอยู่ ก็จะเป็น แอล บี แอล ครับ เขาเป็น label นะ แล้วก็เป็น temp แล้วก็เป็นคำตอบนะครับ อ่ะ Object เรากำหนดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แทนค่าเลย เดี๋ยวนะครับ Property สิ สักครู่นะครับ อาจารย์มือลั่นนะฮะ กดไปโดน ทีม Explorer ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ที่ถูกต้องต้องกดไปที่ Property นะครับ หลังจากนั้นเราเริ่มมาตั้งฟอร์มกันก่อนนะครับ เป็น ฟอร์ม ฟอร์มเนี่ย ฟอร์ม temp นะครับ แล้วก็เปลี่ยน ข้างล่างด้วย ตัวองศาครับ label ตรงนี้ก๊อปก่อน step เดิมครับ ขี้เกียจพิมพ์ แล้วหลังจากนั้นก็เป็น text box นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น Fahrenheit ตรงนี้แอบอยู่ฮะก็จะเป็น result เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ใส่ข้อความอะไรเลยเนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่าตรงนี้เนี่ยมี object อยู่นะครับ ดึงเข้ามาให้ใกล้กันนิดนึง โอเค เมื่อเราตั้ง Object เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จัดการเข้าไปใน Event เลยครับ ซึ่ง Event ตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์ลบก่อนนะครับ เพราะว่ามันยังไม่เปลี่ยนชื่อ กดคลิกเข้ามาใหม่ครับ โอเค ชื่อเปลี่ยนแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโจทย์เดิมนะครับ ที่ค้างไว้อยู่ ก็ลบทิ้งก่อนครับ ตรงนี้เดี๋ยวเพื่อความไม่มั่วนะครับ ลบทิ้งไปก่อนหลังจากนั้นตรงนี้มันเป็น อีเวนต์อะไรครับ มันเป็น Event Key Change อยู่นะ ซึ่งเราไม่ต้องการใช้ Event Key Change นะครับ เราเปลี่ยน Event เลย เป็น Key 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 Up ครับ Key Up นะ โอเค เมื่อเราเป็น Event Key Up นะครับ ตรงนี้ Event นี้เราไม่ใช้เราก็ลบทิ้งนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลย อ่า เราขอกลับไปดูโจทย์กันครับ โจทย์เนี่ยต้องการคำนวณนิดเดียวครับ ก็มาเลย เพราะว่าเขาให้สูตรมาอยู่แล้วนะครับ แล้วเราทำอะไรบ้างกับมัน เราเอา เอออาจารย์ลืมขั้นตอนอะไรไปหรือเปล่า จะรีบคำนวณจังเลย งั้นเอาใหม่ก่อนครับ ลืมเคลียร์ครับ โอเค ผมคลิกมาตรง form load ก่อนนะครับ ลืมเคลียร์ฟอร์มครับ อ่ะ Copy จากด้านขวาครับ มาแปะก่อน อ่า แล้วก็จัด Object ให้เรียบร้อยครับ แท็กอยู่โซนแท็กครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น dot tag เท่ากับช่องว่าง ใส่ไปครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น มีนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น องศาเซลเซียส องศาเซลเซียสครับ องศาฟาเรนไฮต์ อ่ะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะ แบบนี้ละ ลองรันดูก่อนครับ โอ้ กลายเป็นว่า อ่า หน้าจอใหญ่ ใหญ่ผิดปกตินะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าตัว maximum ยังกดได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์เอาออกซะก่อนเลย แต่งไปทีละตัวนะครับ แต่งไปเรื่อยๆ ก็ property ครับ maximum เป็น normal ครับ แล้วก็ตัว Start Position นะครับ เป็นกลางหน้าจอ แล้วก็เอา Maximum ออกนะครับ Maximum ออก เราก็จะไปปรับตรง Style Border มันนะครับ เป็น กดไปเรื่อยๆครับ โอเค เป็น Fix Tool นะครับ มันจะมีแต่ตัว ตัวกากบาทตัวเดียว โอเค จบนะครับ ก็ เอ๊ะ ตรงฟอร์มยังไม่มีนะครับ ตรงฟอร์มยังไม่มี แล้วกดหนึ่ง กดสอง กดสาม กด A โอเค น่าจะเป็นประมาณนี้ครับ ตรงนี้จัดกลางหน่อยหนึ่ง ตรงนี้จัดตรงกลางก็เป็นแท็กครับ จัดกลางนะ แล้วหลังจากนั้นตรงฟอร์มเทมยังไม่มีนะครับ โอเค ยังไม่มีจริงด้วย ก็เป็นโปรแกรมแปลงนะครับ ก็มาเลย แปลงองศา ง่ายๆครับ ก๊อปอย่างเดียว รันอีกครั้งครับ โอเค เหมือนจะเข้าท่าขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้วิธีบ้านๆก่อนเลยครับ ก็เอาผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ แอล บี แอล ผลลัพธ์นะครับ มาตั้ง ปุ๊บ เท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับตัว เทมตัวนี้ก็จะเป็นตัว ตัวแท็กนะครับ ตัวแท็กนะครับ จัดการอะไรเอ่ย คูณกับชุดนี้ครับ คูณกับชุดนี้ เราต้องเปลี่ยน x เป็นคูณนะครับ ต้องเปลี่ยน x เป็นคูณ โอเค จบครับ แกนหลักของโปรแกรมน่าจะมีแค่นี้ครับ มีแค่นี้ อ่ะ รันโปรแกรมก่อนครับ เรากดหนึ่งครับ ตุ้ม สามสิบสามจุดแปด เราไปดูโจทย์สิ อ่า สามสิบสามจุดแปด ตรงเป๊ะครับ ตัวต่อไป สี่สิบ ครับ เรามากดเทสดูสิ สี่สิบ ครับ นั่น หนึ่งร้อยสี่ ครับ จบครับ โปรแกรมมีแค่นี้ครับ เสร็จแล้ว ส่งได้ เห็นไหมฮะ ง่ายไหมครับ แต่การที่เป็นโปรแกรมเมอร์ที่ดีนะครับ เราจะต้องเก็บบั๊กให้หมดนะครับ ซึ่งบั๊กแน่ๆที่เราจะเห็นนะครับ ก็คือว่าไอ้เจ้าตัวไอ้แท็กเซลเซียนะครับ มันสามารถอะไรเอ่ย มันสามารถพิมพ์ค่าอะไรมาก็ได้นะครับ พิมพ์ค่าอะไรมาก็ได้ นั่นหมายถึงใส่ A ครับ แฮงทันที โอเคนะครับ ใส่ A แฮงทันทีนะครับ ก็เราจะ stop มันก่อนครับ เราจะ stop มันก่อน เอ๊ะ ปุ่ม stop อยู่ไหน เห็นนะครับ โอเค จากนั้นเรามาใช้วิธีการตรวจสอบครับ if เลยครับ เอา if เข้า อ่า if ตัวนี้นะครับ เราจะต้องตรวจสอบมันก่อนว่าเขาจะต้องเป็นตัวเลขมาเท่านั้นนะครับ if numeric ครับ คุณจะต้องเป็นตัวเลขมาเท่านั้นนะ ฉันจะให้คุณทำ อ่า แล้วก็ตัดใส่เข้าไปข้างในครับ อันนี้อาจารย์จะ integrate code ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะแทนค่านะครับ เจ้าตัวนี้ เพราะว่าเราจะคำนวณมัน ตัวนี้นะครับ ให้เป็นซิงเกิลเท่ากับตัวเขานะครับ เราเอาเจ้าตัวซิงเกิลมาแทน เสร็จแล้วนะครับ ปุ๊บ เมื่อคุณเป็นตัวเลข ฉันก็จะมาที่นี่นะครับ แล้วหลังจากนั้น เราจะใส่เงื่อนไขเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ตรงตะกี้นะครับ else คุณ อืม เราจะใส่เงื่อนไขเพิ่มตรงนี้ดีกว่านะครับ ถ้าเป็นเป็นอะไร if เข้าอีกครั้งครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ คุณจะต้องมีค่ามากกว่าใช่ไหมครับ มากกว่าหรือเท่ากับนะครับ ลบสองร้อยเจ็ดสิบสามเด่นจำได้ไหมครับ ตอนแรกที่อาจารย์บอกไว้นะครับ จะต้องมีค่ามากกว่าเท่านี้นะ ถ้า ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ค่าที่มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ เราก็จะบอกตรงนี้ว่า ป้อนค่ามากเกินไปนะโอเคนะครับจัดโค้ดให้สวยงาม เรามาดูสิโปรแกรมยังผิดอีกไหม ก็หนึ่งครับ เห็นแค่นี้นะ ถ้าติดลบ เห็นไหมครับ ตอนติดลบนะครับ โปรแกรมไม่แฮงเนาะ ติดลบ สองร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ อ่า ก็จะเป็นออกมาฟาเรนไฮต์ได้แค่นี้นะครับ แล้วถ้าเป็น สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ล่ะ อ่า ป้อนค่ามากเกินไป แต่ประเด็นคือมันยาวครับ เราก็ลดคำหน่อย อ่า ต้องไม่คำนวณไม่ได้ อ่าโอเค ลบสองร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ ก็คำนวณไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นทำอะไรเอ่ย หมดแล้วหรือยัง หมดแล้วครับ อ้าว วิดีโอนี้ทำไมง่ายจัง อ่ะ ทำไปทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โปรแกรมมีแค่นี้ครับ แล้วก็บั๊กทุกอย่างก็หมดแล้วนะครับ พิมพ์ พิมพ์อะไรก็ไม่ขึ้นครับ พิมพ์อะไรไม่ขึ้น เพราะคำนวณไม่ได้นะครับ อ่า ถ้า ถ้าพิมพ์แบบนี้ให้เรา else หน่อยตรงนี้ครับ เรามา else ตรงนี้ไว้หน่อย else อะไรครับ บอกเขาหน่อยว่าคำนวณไม่ได้นะครับ คำนวณไม่ได้ ตรงนี้ก็คำนวณไม่ได้ โอเค ดูอีกครั้งดิ หนึ่งครับ สองครับ A ครับ B ครับ อืม ไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นสมมุติ สมมุติเฉยๆอีกรอบนะครับ เป็นโบนัสแล้วกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้พิมพ์ไปเลยครับ พิมพ์ไปเลยครับ แล้วเราต้องการให้กด enter ครับ หนึ่งครั้ง ปึ้ง แล้วให้มันค่อยคำนวณนะครับ เราจะทำยังไงครับ เรามาดูตรงนี้ครับ อ่า เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าแกนหลักของโปรแกรมเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะ มันอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นคุณจะต้องกด enter ก่อนนะ ถึงจะสามารถคำนวณได้ เราก็ไป if เพิ่มอีกครั้งครับ if เพิ่มอีกครั้ง แล้วเราใช้ตัว key event ของ e นะครับ key event ของ e e ครับ dot อ่า เป็น key code นะครับ ใช้ อ่า property ที่เป็น key code นะครับ แล้วก็เท่ากับ ก็จะเป็น key code มีอะไรบ้างเอ่ย ก็ key ครับ k e y s dot ครับ อ่า นี่ไง enter enter เด่นนะครับ แล้วหลังจากนั้นถ้า key code เนี่ยเท่ากับ key enter นะ หมายถึงคุณกด enter เข้ามา ฉันจะให้คุณทำเจ้าตัวนี้ แต่ถ้าคุณไม่กด enter เข้ามา ฉันก็จะปล่อยผ่านครับ มี else มีไหม ก็ปล่อยผ่านครับ ไม่เป็นไร ไม่เขียนก็ได้ จบครับ ลองดู พิมพ์หนึ่งครับ ไม่ขึ้นเห็นไหมครับ แต่ต้องกด enter ก่อนหนึ่งครั้ง ตึ้ง ถึงจะขึ้นครับ เห็นไหมฮะ มันเป็นการดัดแปลงโจทย์ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ สรุปก็คือเราสามารถ ถ้าสังเกต ถ้าสังเกตนะครับ วิธีการทำของอาจารย์เนี่ย อาจารย์จะพยายามเขียนอะไรก่อนครับ เขียนแกนหลักของโปรแกรมก่อน แล้วค่อยๆประดิษฐ์ประดอยครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปจนยุ่งเหยิง ยุ่งเหยิงหมดแล้วครับ ตอนนี้โค้ดเริ่มจะยุ่งเหยิงหมดแล้ว แต่มันก็เก็บบั๊กได้ทุกอย่างครับ มันก็เก็บบั๊กได้ทุกอย่างนะครับ อ่ะ วิดีโอแค่ วิดีโอตัวนี้ก็สอนไว้แค่นี้ก่อนนะครับ